กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
อือฮึ แล้วเมื่อกี้ได้ขอโทษน้องผมหรือยังครับ
ขอโทษไปแล้วครับ ผมบอกว่าเอาขอโทษครับพี่
แต่คือประเด็นมันยังไม่หมดไง
ประเด็นคือผมไม่เห็นนะครับพี่
คือคือเมื่อกี้ผมผมพี่ที่เข้ามาตีผมเนี่ยตรงรั้วตรงนั้นอ่ะคือน่าน่าจะเห็นอยู่ครับเพราะว่าเขาชุบอยู่ผมก็จะปิดแล้วเข้ามาตีมันสามสี่ทีครับ คือเหมือนเห็นแล้วแต่ว่าก็ยังไม่หยุดตีครับ
รั้วตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ผมตีใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจครับ
คนไหนตีอะ
ในในสีแดง
คือผมบูทเข้าบูทใส่พี่ไปอ่ะแล้วก็มีคนหนึ่งอ่ะพี่ตายแล้วผมก็หันไปมองข้างหลังตรงรั้วนั้นว่าเขาอ่ะชุบอยู่แล้วพี่อ่ะโดดเข้าไปเล่นปิดตัวชุบเขา
อ่าครับแล้วก็มีคนเข้ามา
แล้วผมก็วิ่งมามาขอโทษพี่ว่าผมตีพี่
นั่นแหละแต่มันมีคนเข้าไปตีผมอีกทีหนึ่งสองสามทีตรงเมื่อกี้ครับ คือผมไม่รู้ว่าไม่เห็นหรือว่าอะไรแต่ว่ายังตีอยู่อะ
ไปดูเลยดู ดูไปดิ
คน
นี่แล้วอันนี้แก๊งอะไรเหรอครับ
คาเค้นครับ
เมื่อวานผมถามผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมนี่ผมขอเล่นกระชับมิตร ถูกไหมแล้ววันนี้คุณพร้อมเหรอ
เราปิดไม่คม <laughs> ตีเลยได้ครับ
คือผมบอกว่าผมไม่เห็นครับพี่
รอดู
ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ครับไม่เห็น ผมไม่เห็นว่าแก๊งขาวอ่ะเขาไปชุบข้างหลังแล้วพวกพี่อะเล่นวิ่งไปปิดเขา
ไม่เห็น อ่าฮะ
หรือมึงจะเอาไงอะครับ
เพราะตอนแรกอะผมย้ายมาจากบ้านหลังนี้เพราะว่าพี่อะดันเข้ามาตีใช่ไหม ทีนี้ผมก็จะวิ่งออกมาตรงนี้ผมก็วิ่งไปอยู่ตรงนู้นหลังนู้น
ครับ
แล้วผมคิดว่าแก๊งขาวหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ ชุบอยู่ตรงนู้น ผมเพิ่งมาเห็นตอนที่พวกพี่ แบบตอนที่ผมตีพี่เขาเสร็จไปแล้ว แล้วก็หันไปมองก็เห็นว่า
คือจริงๆอ่ะมัน
พี่เข้าไปปิด
คือมันใจเย็นได้นะคือคือคุณใจร้อนอ่ะสามเอ็มไหม
เออ
สามเอ็มอะไรครับ
จ่ายผมไง ค่าตีน้องผมตาย
ขอโทษแล้วก็ต้องจ่ายอีกเหรอครับพี่
ขอโทษมันไม่หายครับ
ขอโทษมันไม่ได้หาย
น้องผม
ขอโทษไม่หายครับคือคือมันเล่นอยู่ครับ
อะดิ
อ๋อ
อืม อ่าให้พี่เลี้ยงคุยให้พี่เลี้ยงคุยครับ
แต่ถ้าคุณอยากเล่นก็ได้นะผมไม่ติดพรุ่งนี้ก็ขึ้นสภาเลย
ฮัลโหลครับ
เขาเข้ามาตีครับพี่
ครับ
ครับว่าว่าไงนะครับขออีกที
คือเรา
ผมเรียกไปน้องก็บอกว่าไม่เห็นไม่
ยังเล่นไม่จบแล้วเขาเข้ามาตีตายเลย
จะขอโทษมัน
แล้วมาตีไม่หยุดด้วย
มันมันไม่ได้อะไรเลยอะ
ครับ
เยอะป่ะ
แต่ลูกผมก็ขอโทษไปแล้วใช่ไหมครับ
เจ็ดคนเรา
ใช่น้องมันไม่ได้หายไง ลองเล่นกันไหมครับพรุ่งนี้
เล่นด้วยเรื่องอะไรครับ
นี่ไงตีน้องผมตายไง
เอาแต่มันเป็นการเข้าใจผิดนะครับ
เข้าใจผิด เข้าใจผิด
คือถ้าสมมติอ่ะน้องพี่ชายไม่ได้ถืออาวุธแล้ววิ่งมาใส่แล้วลูกผมตีอ่ะ
ยังไงล่ะ ไม่ถ้า
โอเคอันนั้นมันตั้งใจแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
ไม่
ถ้าสมมติว่า
เป็นมุมอับครับพี่ชายมันมองไม่เห็น
มันมุมอับถ้าถ้าน้องถ้าน้องผมเข้าไปตีคุณอ่ะ
มันสวนก็แทงไปเลย
คือผมต้องยืนรอให้ตีก่อนถูกไหมครับ
ผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนี้คุณผิดคุณยังไม่ยอมรับคุณลองเล่นปะคุณเล่นปะ
ผม ขอโทษแล้วนะครับพี่
มันก็ขอโทษแล้วไงพี่ชายไม่
ก็ขอโทษน้องผมก็บอกว่ามันไม่หายไง
แล้วก็แทงได้
ถ้าหายมันมันไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกถูกไหม
แล้วแล้วถ้ามันเป็นมุมพวกผมแบบว่าพวกพี่วิ่งวิ่งเข้ามาแล้วถ้าผมพวกผมไม่ตีก่อน แล้วผมโดนตีล้มหมดมันยังไง
เออผมผมผมเข้าใจนะไอ้ที่ว่าวิ่งเข้ามาแล้วตีก่อนอ่ะแต่ผมติดไอ้ตีตอนตอนตีตายไปแล้วผมเออผมไม่อะไรอาจจะตีพลาดแต่ว่าไอ้ที่ผมเข้าไปจะปิดตัวชุบแล้วมีคนเข้ามาตีผมประมาณสองสามทีครับ
คนไหนครับ
ใครตี
ตรงนี้
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมดูย้อนหลังได้ครับแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้เสียหน้านะโอเคนะ
เดี๋ยวรอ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 เล่นไปก่อนถ้ามันคุยไม่ลงตัวคงต้องเคลียร์
ตอนแรกผมขอผู้หญิงกระชับมิตรไปแล้วนะว่าคุณไม่พร้อม
ใช่ครับผมไม่พร้อมเล่นผมไม่ได้อยากมีเล่นกับ
จะเอาใช่ไหม
ไหนปัญหามันเกิดแล้วลองเล่นดีกว่าผมว่า
ไม่มันปัญหามันเกิดตรงไหนพี่ชายผม
โทษทีครับผมเข้าใจผิดครับโทษทีครับโทษทีครับผมเข้าใจผิด
มึงควักแค่ว่าไอสัตว์พรุ่งนี้มึงเจอกู
เข้าใจผิดครับโทษทีครับโทษทีครับ
ชูเพื่อนมาชูเพื่อน
สวนนะเขาสวนนะสวนนะ
ผมทำอะไรของผมว่าอายว่ะ พี่มอส อ่ะกูได้
กางศพไปเลยกางศพไปเลยกางศพไปเลยมากางเนี่ย
น้องชายกูอย่างกากเลยเฮียฝีมือควาย
ไอสัตว์ควักสวนเฉยเฮียเก๋าจัดเลย
ตามีไหมเนาะ
โหลโหลมีตัวนึงเนี่ยกำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา
ตามีไหมเนี่ย
บ้านบ้านนั้นบ้านนั้น
ซ้ำเลย
ไปเล่น กูหลุดคุยพี่สันกูหลุดคุยโอ้เซ็ง
ไอ้โง่ขยะ
เต็มมาแล้วมันได้กูเห็นมีคนบัฟเต็มเลย
แม่งบอกเข้าใจผิดที่เล่นกันเหมือนเหมือนไม่มีตาไอ้เหี้ย
ตามีหรือเปล่าครับเล่นอยู่ครับ
สรุปได้ไหมเนี่ยพี่ด่าได้ไหม
โอ้โห
เล่นอย่างโง่เลย
น่าจะได้แล้วมันสวนแล้ว
ก็โง่
ไม่แต่แต่ save save คำพูดไว้
เสียเวลากูชิบหายพวกมึงไงขยะ
แกแม่งตีกูตายหน่อยบอกกูโง่ไอ้สัส
แอคเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยแม่งอย่างกากอะฝีมือไม่อย่างกากไอ้ขยะ
บอกไม่พร้อมแต่แต่แต่เก๋าจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
มึงเก่าเหรอไอ้สัตว์
ชุบแล้วเอาแม่งต่อเลยเหี้ย
เดี๋ยวมึงโดนกูยาวๆอ่ะมึงไม่ได้อยู่สุขหรอกไอ้โง่
แต่น้องรู้เลยน้องเก๋าจัด
รู้ใช่ป่ะว่ากูแข่งแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวมึงก็รู้อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
ตีผิดเฉยเหี้ยเห็นหรือเปล่าครับว่าว่าเขาเล่นยังไม่จบครับ
เมื่อกี้กูตีผิดมึงก็ควักทำไมอ่ะ
แม่งถ้าตีรอบเดียวพอเข้าใจเหี้ยตีหลายรอบ
เฮียฟอร์มฟอร์มแบบว่าคนมาเยอะไอ้เฮียแต่สู้กูพวกกูไม่ได้เล่นอย่างโง่เลยเฮีย มึงไปฝึกเยอะๆฝึกเยอะ
ๆ
กูบอกเลย
กากไอ้เหี้ยแต่แต่ละคน
มันยังไม่ชัวร์มึงอย่าเพิ่งบัฟคำว่าคุยมึงอย่าเพิ่งหลุดขอสมาธิในการบัฟหน่อย มันหลายแสนสมาธิหน่อยจะบัฟอะระวัง
ไปน้องๆไปเตรียมพร้อมน้องๆมึงนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เจอกัน ไอ้สัตว์
ไม่เดี๋ยวเอามันสภาอยู่ป่ะสภาอยู่เจ็ดคนเอามันขึ้นสภาก่อนป่ะ
คุยได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
เอาขึ้นไปไม่จะจะไม่ไปพารถก่อนรถลบ
เอา ขึ้นก็ไม่ได้กระทืบพี่
ไม่ไม่ได้กระทืบไม่เป็นไรกูจะเอาเงินมันเนี่ยมันโง่มันเล่นอย่างโง่เลย กูจะเงินมัน ไอ้ไอเอทีเอ็มเอ้ยคาเค้นที่อะไรขยะ
แก๊งเอทีเอ็มจัดไอ้เหี้ย ขอบใจด้วยไหมน้องชาย
ใหม่ไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยบอกไม่พร้อมไม่พร้อมไอ้เหี้ยดูสภาพพวกมึงด้วยไอ้โง่
อาเก็ตเหรอวะ เป็นยิมกงเต็กวะเนี่ย
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเยอะ
โหลพี่สอนได้ยินมั้ย
ไม่ มันเรียกคนมาไอ้เหี้ย <laughs> นึกว่าจะชนะพวกกูได้แต่ไม่ได้
มึงขายขำเกิน
พวกกูไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหไอ้เหี้ยเรียกคนมาอย่างเยอะแต่ เสือกเล่นโง่ไง
น้องน้องน้องมาช่วยมาช่วยพี่หน่อยในวอลน้องมาตรงนี้หน่อย
แต่เล่นโง่ไงผิด
อะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ยเล่นโง่ครับเล่นโง่เลย
ให้ให้หมอข้อศพพวกนี้ไปเดี๋ยวเราไปคุยกัน
ไม่เอาครับหมอหมอเดี๋ยวผมเอาขึ้นสะพายครับหมอ มีเรื่องนิดหน่อยครับ
หมอขึ้นสะพายครับ
อย่าไปเอาตำรวจมาเลยครับถ้าจะเอาศพไปนี่ เฮ้ยอย่าไปอุ้มอย่าไปอุ้มมัน
ขึ้นไปบาง
จะโดนแบบว่าพี่เผลอหลุดไปคำหนึ่งอะ
เสนียด
ก็รู้ไม่ไม่น่าแจ้งหรอกมั้งไม่รู้ว่า
อันนี้ผมต้องไปอาบน้ำใหม่ไหมเนี่ยพี่
ชอบ
ผมต้องอาบน้ำใหม่นะ
จับขึ้น
ไม่มันโดนปาก
ใบแดงเต็มเต็มอ๋อ
มันโดนปาก กูยอมโดนใบดีกว่าโดนปาก
เราเรามีหกเจ็ดคนยังชนะมันไอ้เหี้ยกูรู้เลยไอ้เหี้ยทางทางแก๊งมันจะไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
ตัวทรงแล้วไม่น่าไหว
ให้สิบคนพอไปพวกมึงอะอะ
ไม่ไม่คือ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 บอกไม่พร้อมนะแต่แต่แต่สวนนะบอกบอกว่าแต่สวนนะ
หมอครับหมอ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 เอาไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเอาผู้หญิงไปเอาแค่ผู้หญิงไปเอาแค่ผู้หญิงไปเดี๋ยวคุยรี่เอาแค่ผู้หญิงไปนะหมอขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตขึ้นสภานะเอาแค่ผู้หญิง ไปเอาแค่ผู้หญิงไปเอาผู้ชายพวกนี้แหละ
พี่เลยไม่เอาหัวเหลืองวะไม่เอาหัวเหลืองอะ
ไหนไหนตัวไหนแจ๋วๆอ่ะ
ไอหัวเหลืองไม่ได้ว่า
ไม่โง่ไม่รู้อะ
ไปเลย
เอาผู้หญิงเอาผู้หญิง
เอาหัวเหลืองไป
เอาผู้หญิงไป
เอาไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ดิตัวตัวที่เจอุ้มอ่ะตัวที่เจอุ้มอ่ะ
โอเคอันนี้จะปล่อยไว้อันนี้ปล่อยไว้ไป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 
ไป รีบไปรีบไปสภา
ที่เหลือให้หมอให้หมอชุบไปเล่น
ที่เหลือเอาให้หมอเลยที่เหลือรีบๆไปที่
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ